สวัสดีนะคะ สวัสดีเด็กๆทุกทุกคนนะคะ ครั้งที่แล้วคุณครูได้ให้ท่องคำศัพท์เกี่ยวกับวันไปสามคำถูกต้องไหมคะ เด็กๆไปท่องคำศัพท์มาหรือเปล่าเอ่ย คุณครูให้เทคนิคการเว้นช่องว่างระหว่างคำไว้ด้วยใช่ไหมคะ เอาวันนี้เรามาทบทวนไปพร้อมๆกันก่อนดีกว่าไหม เริ่มต้นที่คำแรกที่จะต้องมีในทุกๆวันก็คือคำว่า day day เด็กๆสะกดค่ะ D A Y day แปลว่าวันค่ะ ทีนี้หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันใช่ไหมคะ เราเริ่มต้นที่วันแรกก่อนที่เราเรียนไปแล้วเมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะ วันแรกหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวัน หนึ่ง วันอาทิตย์สีแดง วันอาทิตย์ค่ะ สะกดพร้อมๆกันเริ่มค่ะ S U N D A Y Sunday Sunday วันอาทิตย์ค่ะ ต่อไปนะคะ สอง วันจันทร์สีเหลือง สะกดค่ะ M O N D A Y Monday Monday วันจันทร์ค่ะ คุณครูมดแยกสีไว้ให้สำหรับเว้นวรรคในการท่องคำศัพท์อยู่แล้วนะคะ อย่างเช่นคำนี้นะคะ Sunday เห็นไหมคะ คุณครูวรรคไว้แล้วอย่างละสามตัวอักษรเห็นไหมคะ เหมือน Monday เช่นกันค่ะ คุณครูก็แบ่งแบ่งวรรคแบ่งสีไว้ให้แล้วอย่างละสามตัวอักษร เพราะฉะนั้นมันจะง่ายขึ้นในการท่องคำศัพท์เนาะ เด็กๆเอาเทคนิคนี้ไปฝึกใช้ในการจำคำศัพท์ได้เลย ไปดูวันที่สามค่ะ วันอังคาร สีชมพู วันอังคารเราเรียกว่า Tuesday เด็กๆสะกดพร้อมกันค่ะ T U E S D A Y Tuesday วันอังคารค่ะ ต่อไปนะคะ สี่ วันพุธสีเขียวจะยาวหน่อยนะ เด็กๆแบ่งดีๆ W E D N E S D A Y Wednesday วันพุธค่ะ เอาใหม่อีกหนึ่งครั้งนะคะ เด็กๆแบ่งดีๆ W E D N E S D A Y Wednesday วันพุธค่ะ มาต่อกันที่วันที่ห้านะคะ วันที่ห้าวันพฤหัสบดีสีส้มนะคะ แบ่งวรรคสะกดค่ะ เริ่ม T H U R S D A Y Thursday วันพฤหัสบดีค่ะ เห็นไหมคะ พอคำยาวขึ้นตัวอักษรมากกว่า สามตัว หก ตัวคุณครูจะแบ่งวรรคให้เด็กๆแบ่งสีอย่างชัดเจน เด็กๆลองวันพฤหัสบดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาค่ะ สะกดไปกับคุณครู T H U R S D A Y Thursday วันพฤหัสบดีค่ะ มาต่อกันที่วันที่หกนะคะ วันที่หก วันศุกร์สีฟ้านะคะ วันศุกร์สะกดค่ะ F R I D A Y Friday วันศุกร์ค่ะ เดินทางมาถึงวันสุดท้ายนะคะ วันที่เจ็ดวันเสาร์สีม่วง สะกดค่ะ S A T U R D A Y Saturday วันเสาร์ค่ะ แบ่งวรรคดีๆนะเวลาท่องนะคะเด็กๆ ทั้งเจ็ดวันเรียบร้อยแล้วนะคะ ครั้งที่แล้วคุณครูมีแถมเกี่ยวกับการตอบคำถามเกี่ยวกับวันใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆได้ยินคำถามว่า What day is it today? What day is it today? วันนี้เป็นวันอะไรน่ะ เด็กๆตอบยังไงคะ เวลาตอบใช่ค่ะบางคนได้แล้ว บางคนตอบ is หรือว่า is is ก็ได้ ในข้อนี้คุณครูให้ตอบวันอะไรเอ่ยดูด้านข้าง วันอาทิตย์ เพราะฉะนั้นเวลาตอบต้องตอบว่าอะไร วันอาทิตย์ Is Sunday is Sunday เด็กๆลองฝึกตอบกันดีกว่าค่ะ คุณครูมีคำถามให้เด็กลองหัดตอบกันนะคะ ไปลองดูฝึกถามพร้อมคุณครูแล้วก็ลองฝึกตอบเองนะ คำถามนะคะ What day is it today? What day is it today? เวลาตอบเด็กๆตอบยังไงคะ Is ใช่ไหมคะ Is it หรือว่า is แล้วตามด้วยวัน วันนี้คุณครูให้ตอบเป็นวันพุธใช่ไหมคะ วันพุธว่ายังไง Wednesday ใช่ไหมคะ เด็กๆก็ตอบค่ะ Is Wednesday มันคือวันพุธนั่นเอง ขออีกสักสองข้อลองดูค่ะ What day is it today? What day is it today? ตอบค่ะ Is คุณครูให้ตอบวันศุกร์ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นวันศุกร์เรียกว่าอะไร Is Friday is Friday ได้แล้วนะวันศุกร์ ขอข้อสุดท้ายดีกว่าแถมดูนะตั้งใจนะคะ คุณครูถามใหม่ค่ะเด็กๆ What day is it today? What day is it today? เวลาตอบค่ะ Is คุณครูให้ตอบวันอะไร วันเสาร์ วันเสาร์ว่ายังไง Is Saturday is Saturday คราวที่แล้วนะคะ คุณครูให้เด็กท่องคำศัพท์สามคำใช่ไหม ก็คือคำศัพท์สามวันใช่ไหมคะ Sunday Monday แล้วก็ Tuesday ส่วนในวันนี้เราเหลือเราเหลืออีกสี่วันที่เหลือใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูให้เด็กไปท่องคำศัพท์นะคะ ตั้งแต่วันพุธถึงวันเสาร์ค่ะ ก็คือ Wednesday Thursday Friday และก็ Saturday ค่ะ เด็กๆไปหัดท่องมานะคะ เริ่มตั้งแต่ Sunday Monday Tuesday Wednesday วรรคคำดีๆค่ะตามสีเลยนะคะ Thursday Friday แล้วก็ Saturday ส่วนใหญ่จันทร์ถึงศุกร์ไม่ค่อยมีปัญหา ปัญหาจะเกิดขึ้นวันอาทิตย์กับวันเสาร์เพราะเราไม่ได้มาโรงเรียน ยังไงเดี๋ยวคุณครูนัดทดสอบคำศัพท์นะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ